วันนี้นะคะเราได้ชวนคุณแม่ไปร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปริณายก ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ 98 พรรษา ในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 สำหรับใครที่มีโอกาสก็อยากจะเรียนเชิญไปร่วมลงนามถวายพระพรด้วยกันนะคะ ขั้นตอนนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ถวายพระพรเสร็จท่านก็จะได้รับพระรูปและหนังสืออมฤตพจนาเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช ก็สามารถร่วมบุญกันได้ พร้อมรับของที่ระลึก เป็นพระผงที่ภายในบรรจุเส้นพระเกศาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ไว้เป็นสิริมงคลได้ด้วยค่ะ จบงานบุญก็ไปต่อที่โรงทานกันเลยค่ะ